ท่านผู้ชมฮะมาดูคดีที่ถึงโรงถึงศาลในวันนี้สักหน่อยนะฮะก็วันนี้ศาลแขวงพระนครใต้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่คุณพัชมนจิระทันเทถิน เป็นโจทยื่นฟ้องนางมัณฑนาหิมะทองคำข้อหาฉ้อโกงนะครับศาลไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้วคดีมีมูลประทับรับฟ้องไว้พิจารณาพิพากษาชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธ ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวชั้นพิจารณานะครับคำพิพากษาวันนี้สรุปว่าจำเลยก็คือมัณฑนาหิมะทองคำมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งให้จำคุกสองปี นี่นะฮะแล้วก็จำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในชั้นอุทธรณ์นะครับ
ก็ได้รับการปล่อยตัวไปแล้วนะฮะ
ได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว
วงเงินสามแสนนะครับ
ใช่ครับ
ไปสู้ต่อฮะ
อีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่วันนี้ศาลนัดอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับคดีที่พลเอกเอกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับยื่นฟ้องคุณสิระเจนจาคะ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากล่าวหาพลเอกเสรีพิสุทธิ์สร้างท่าเทียบเรือลุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ได้รับความเสียหายนะครับวันนี้ศาลได้อ่านคำพิพากษาผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยศาลอุทธรณ์เห็นว่าการสัมภาษณ์ของจำเลยต่อโจทก์เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงในประการที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าจำเลยได้กระทำความผิดทำให้โจทก์เสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะ เข้าองค์ประกอบการหมิ่นประมาทการต่อสู้ของจำเลยเป็นการกล่าวอ้างลอยๆไม่มีน้ำหนัก รับฟังหักล้างพยานโจทก์ได้ที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยแปดเดือนไม่รอการลงโทษศาลอุทธรณ์เห็นพ้องพิพากษายืนนะครับคือก่อนหน้านี้สิบสองกันยายนหกหกศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับว่าจำคุกแปดเดือนโดยที่ไม่รอการลงโทษ แล้วก็วันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน
ใช่
นะฮะ
ใช่ แล้วก็วันนี้ที่ ศาลแขวงพระนครใต้นะครับ คุณหมอระวีวัฒน์มาชมดลลูกของคุณหมอระวีนะครับหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ก็ยื่นฟ้องบริษัท
ครับ
เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนและนายจักรพงษ์จักราจุธาทิพย์หรือว่าแอนจักรพงษ์ นักธุรกิจชื่อดังนะครับเป็นเจ้าของช่อง สิบแปดนะครับจำเลยที่หนึ่งกับสอง โจทก์ก็ฟ้องว่าเมื่อปีหกหกนะครับจำเลยร่วมกันหลอกลวง แสดงข้อความอันเป็นเท็จ ให้โจทก์นะครับมาซื้อหุ้นกู้ของบริษัทจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งจำเลยที่สองทราบดีอยู่แล้วว่าจำเลยทั้งสองไม่ไม่สามารถคืนเงินให้แก่โจทก์ในวันเวลาตามที่แจ้งได้เนื่องจากภาระทางการเงินของจำเลยที่หนึ่งไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ หลอกลวงให้โจทก์นะครับนำทรัพย์สินมา ร่วมหุ้นกันจนมีความเสียหายสามสิบล้านบาทนะครับ ศาลก็ไต่สวนมูลฟ้องและวันนี้ศาลได้นัด จำเลยที่สองคือคุณแอนจักรพงษ์มาเพื่อฟังคำตัดสินพิพากษาในวันนี้แต่ว่าไม่มา
อืม
ไม่มาก็ออกหมายจับ นะฮะ
เออ
แล้วก็ปรับนายประกัน แล้วก็จะ ศาลก็กำหนดนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้ยี่สิบหกธันวาคมเวลา เก้าโมงครึ่งครับ
อืม
นี่ครับก็ ถ้าออกรูปแบบนี้ก็ไม่สู้ดีแล้วนะฮะ
ไม่สู้จะดีแล้ว
ไม่สู้จะดีแล้วนะฮะ ส่วนเรื่องของคุก นะฮะห้องลับในคุกเรือนจำพิเศษกรุงเทพวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ก็ได้ให้รายละเอียดนะครับผมก็สรุปให้ฟังสั้นๆกันแล้วกันนะฮะว่า คือ เกี่ยวข้องหลังจากที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนสองคน ก็คือผบ.เรือนจำนะครับแล้วก็ตัวเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญการ เสร็จแล้ว ทางด้านของเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ก็ไปเก็บ ข้อมูลหลักฐานต่างๆเจอเป็นจำนวนมากนะครับเจอเป็นจำนวนมากแล้วก็ห้อง วี ไอ พี หรือว่าห้องลับใต้บันไดนั้นสร้างมาตั้งแต่กรกฎาคมปีนี้ฮะ เสร็จช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเป็นคำสั่งของนายมานพอดีตผบ.เรือนจำ
อืม
นายมานพนี่แหละเป็นคนสั่งให้สร้างอ้างว่าจะทำเป็นห้องรับรองนะครับ แล้วก็เงินในการสร้างห้องนี้ ยังต้องตรวจสอบว่าใช้งบประมาณจากรัฐหรือไม่หรือว่าจีนเทาออกให้
อืมอืม
นี่ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ตอนที่ไปบุกตรวจจู่โจม เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่านะครับ อดีตผบ.เรือนจำคนนี้แหละนายมานพถ่วงเวลาไว้ประมาณยี่สิบนาทีด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ถ่วงเวลาไว้นะแต่ก็เจออยู่ดีนะ
เอ อ อืมห้องรับรองเนี่ยถูกสร้างในสมัยของมานพ
ใช่
แต่ว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นสมัยมานพหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นกับ
ถูกต้อง
กับคนก่อนหน้านี้ด้วยเออ
ใช่เขาจะตรวจสอบสองอย่างท่านผู้ชมฮะเขาจะตรวจสอบว่านายมานพเนี่ยนะฮะ นายมานพเคยไปคุมคุกที่ไหนมาบ้าง
อืม
นะเขาเคยคุมอยู่ที่สมุทรปราการเขาจะไปดูคุกที่นายมานพเคยคุมอะว่าเป็นยังไงบ้าง มีห้องลับอะไรแบบนี้ไหม
อ๋อ เออ
ส่วนอีกสายหนึ่งก็คือว่าจะตรวจสอบย้อนไปนะครับอดีตผบ.เรือนจำคนก่อนนายมานพ
เออ
ว่ามีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออ
จะตรวจสอบสองทางท่านผู้ชมฮะ นี่คือเล่าข่าวข้นในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
ผมคุณธีระและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์